สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีตุลหรือลัคนาตุลในช่วงเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างการทำนายเป็นภาพลักษณ์โดยรวม ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้นนะคะ อย่าได้คิดมาก ก็สามารถดูได้ทั้งคนโสด คนคุยคุยกันอยู่ หรือว่าเป็นคู่เป็นครอบครัวนะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณนะคะ ได้อัศวินถือดาบ เก้าดาบ หกดาบ เดอะสตาร์ แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ ช่วงนี้ความรักของคุณค่อนข้างหงุดหงิดบ่อยๆนะ ให้ระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์แล้วก็คำพูดด้วยนะคะ ให้ระวังเกี่ยวกับการกระทบกระทั่งทางวาจาหรือไม่ก็เกี่ยวกับอารมณ์ เพราะว่าช่วงนี้คุณดูหงุดหงิดบ่อยๆนะ ใครเข้าใกล้ไม่ค่อยได้เลยนะคะ ค่อนข้างอารมณ์ร้อนใจร้อนหุนหันพลันแล่นนะคะ ใครทำอะไรก็ขวางหูขวางตานะ ลักษณะเหมือนกับว่าทำอะไรก็ไม่ถูกใจคุณนะคะ มีความเบื่อหน่ายไปหมดเลยนะคะ คุณอาจจะมีความอึดอัด อัดอั้นตันใจหรือไม่ก็ในขณะนี้มีอะไรกดดัน เก็บกดอยู่ก็ได้ หรือบางคนอาจจะห่างไกลกันหรือว่าหันหลังให้กัน อยู่ดีๆคนรักของคุณก็อาจจะห่างหายไปไม่ติดต่อนะคะ หรือตัวคุณอาจจะห่างๆมาก็ได้นะคะ เพราะว่าไพ่อาจจะสลับกัน ก็มีความเป็นไปได้นะว่าเป็นตัวคุณมากกว่านะคะ ที่ตัวที่ตีตัวออกห่างจากคนรัก ไม่อยากเข้าใกล้ หรือว่าอยากจะทำอะไรคนเดียวมากกว่า หรือไม่ตอนนี้คุณอาจจะอยากอยู่เงียบๆคนเดียวมากกว่านะคะ เหมือนกับว่าคุณอยู่กับความเครียด มีเรื่องต้องตัดสินใจ หรือว่ายังตัดสินใจไม่ได้ก็ได้ในช่วงนี้ อาจจะมีปัญหาเข้ามานะคะ ค่อนข้างหนักเหนื่อยใจพอสมควรนะปัญหาของคุณนะคะ แล้วก็อยู่ระหว่างตัดสินใจนะว่าจะเอายังไงดีนะคะ มีความเป็นไปได้นะว่าที่ผ่านมาความรักของคุณนั้นอาจจะมีอะไรอึดอัดใจ แต่คุณไม่สามารถบอกใครได้นะคะ มองว่าความรักของคุณในหลายคนมีการเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่เหมือนเดิมนะคะ ถ้าไม่คุณก็คนรัก แต่แม่หมอก็แนะนำว่าความรักของคุณยังถือว่ามีไพ่ที่ดีอยู่นะ ก็คือไพ่ The Star นะคะ The Star หมายถึงกำลังใจแล้วก็ความหวังซึ่งกันและกันระหว่างคุณและคนรักนะคะ แต่เพียงแค่ว่าขอให้คุณและคนรักพยายามปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองซึ่งกันและกัน และปัญหานั้นๆจะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าคนรักของคุณในช่วงนี้เป็นเช่นไรนะคะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ ถ้าไม่ได้อยู่ด้วยกันนะ บางคนอาจจะมีความสัมพันธ์กับคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ แล้วก็คนทางไกลต่างถิ่นต่างแดนต่างชาติ แล้วก็คนธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกนะคะ ในขณะนี้คนรักของคุณเขาได้ห้าถ้วยนะคะ แล้วก็สิบถ้วย High Priestess สิบเหรียญสองถ้วย เขากุ้มอกกุ้มใจมากเลยนะคะ มีความ กุ้มอกกุ้มใจเสียใจกังวลใจ กินไม่ได้นอนไม่หลับ แล้วก็ไพ่ใบเนี้ย เขานั่งเอามือกุมขมับไม่ยอมขยับไปไหนเลยนะคะ มีความผิดหวัง หรือไม่ก็ ยังคิดถึงคุณอยู่นะ เพราะว่าเป็นไพ่เกี่ยวกับอดีตนะคะ เขายังไม่สามารถลืมคุณได้นะสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ เขายังคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลาไม่ว่าจะทำอะไร ในขณะนี้เขาไม่มีกระจิตกระใจทำอะไรเลยนะคะ เขาคิดถึงคุณอยู่ตลอดเวลานะคะ และจากภาพไพ่เขาได้ไพ่เกี่ยวกับครอบครัวถึงสองใบ แสดงว่าใจเขาว่าอยู่กับคุณและก็ครอบครัวนะคะ เขาเป็นคนที่รักครอบครัวอยู่นะ ที่ผ่านมาเขาก็ดูแล take care คุณเป็นอย่างดีนะคะ แต่อาจจะไม่เป็นที่ถูกใจคุณก็ได้ มองว่าภาพไพ่อะเขาทุกข์ใจมากเลยนะในขณะนี้นะคะ เขายังรักแล้วก็คิดถึงคุณอยู่ ทุกลมหายใจเลยนะคะ และเขาก็มีไพ่เกี่ยวกับความรักคือเนื้อคู่ขึ้นนะคะ แสดงว่าเขาคนนี้คือคู่ชีวิตของคุณนะ เขาเป็นเนื้อคู่และก็สามารถเป็นคู่ชีวิตของคุณได้ในอนาคตนะคะ และอย่างหนึ่งภาพไพ่ เขาก็รักคุณมากมายนะคะ เขาไม่สามารถเปลี่ยนใจไปจากคุณได้ เพราะว่าได้ไพ่เกี่ยวกับครอบครัวขึ้นถึงสองใบ สิบเหรียญแล้วก็สิบถ้วยนะคะ ยังไงคุณก็เป็นหนึ่งในใจของเขาอยู่เสมอนะคะ ไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์นั้นเป็นเช่นไร ได้ไพ่เจ็ดดาบ หกถ้วย สิบดาบ Temperance แล้วก็สี่ไม้เท้านะคะ ที่ผ่านมาที่คุณหงุดหงิดหรือว่ามีเรื่องเสียใจ และไม่สามารถให้อภัยเขาก็เป็นเพราะว่า เขาอาจจะทำอะไรลับหลังคุณก็ได้ ที่ผ่านมาเขาอาจจะโกหกหลอกลวงไม่จริงใจหรือว่า อาจจะ จับได้ในหลายครั้งก็ยังเหมือนเดิมนะคะ เขาอาจจะทำอะไรผิดกับคุณ มีความผิดพลาดพลาดพลั้งไป และคุณจับได้นะคะ หรือคุณ หรือเขาอาจจะทำอะไรให้คุณเสียใจ เพราะว่าได้สิบดาบนะคะ คุณก็เลยเหมือนกับว่า ต้องการอยู่คนเดียวมากกว่าในขณะนี้นะคะ หรือไม่ก็มีชีวิตใครชีวิตมันนะ แต่เขาอะ รักคุณนะคะ ถึงแม้ว่าเขาอาจจะมีอะไรที่ผิดพลาดไปบ้างนะคะ แต่เขาก็ยังรักคุณ และเขาพร้อมที่จะปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อคุณนะคะ หกถ้วยเหมือนกับว่าเขาต้องการรีเทิร์นไปหาคุณ และสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้เพื่อคุณนะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดี แล้วก็จะกลับมามีความสุขกันอีกครั้งนะคะ จะเป็นคู่เป็นครอบครัว หรือบางคนคุยคุยกันอยู่ก็มีโอกาสที่จะมีการแต่งงานมั่นหมายใช้อยู่ด้วยกันโยกย้ายเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่อาศัยนะคะ หรือไม่ก็ให้ผู้หลักผู้ใหญ่ไปสู่ขอเจรจานะคะ ก็ถือว่าได้ไพ่ที่ดีนะ แต่เนี้ยเรามาดูซิว่าความคิดความรู้สึกของคนรักของคุณเขาเป็นเช่นไรนะคะ เขาคิดอย่างไรกับคุณ หรือว่าเขารู้สึกอย่างไร เขาต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ สำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ หรือว่าคุณต้องการบอกอะไรกับเขา แล้วก็มาดูซิ ได้อัศวินถือถ้วยนะคะ อัศวินถือไม้เท้า พระราชินีถือเหรียญแน่นอน ความคิดความรู้สึกของคนรักคุณ เขามีความมั่นคงแล้วก็จริงใจให้กับคุณอย่างแน่นอนนะคะ เขามีความมุ่งมั่นตั้งใจ แล้วก็เป้าหมายที่ดีให้กับคุณนะคะ เหมือนกับว่าเขาวางแผนเอาไว้นะ ว่าเป้าหมายในชีวิตของเขานั้นจะต้องมีคุณนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าเขาต้องการบอกอะไรกับคุณนะคะ ต้องการให้คุณรู้อะไรว่าสิ่งที่เขาต้องการบอกกับคุณหรือว่าสื่อกับคุณ ขอให้ไพ่บอกนะคะ สองดาบนะคะ เหมือนกับว่าเขาต้องการติดต่อสื่อสารพูดคุยตกลงเจรจากับคุณ แล้วก็ต้องการขอโทษคุณนะคะ Tower ที่ผ่านมาเขาอาจจะทำให้คุณเสียใจ หรือว่ามีปัญหากันไป แต่เขาไม่ได้ตั้งใจนะคะ เขาไม่ตั้งใจที่จะทำให้ปัญหานั้นเกิดขึ้น แต่เขาพร้อมที่จะขอโทษคุณนะคะ แล้วก็ปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็สี่เหรียญ เขาต้องการบอกคุณว่ายังไงเขาก็ยังรักแล้วก็มั่นคงกับคุณนะคะ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมาอาจจะมีความผิดพลาดหรือว่ามีอะไรที่เขาปิดบัง และคุณอาจจะจับได้ แต่ยังไงคุณนั้นก็ยังอยู่ในใจเขาอยู่เสมอนะคะ เขาขอโอกาสกับคุณนะคะ แต่เนี้ยมาดูซิว่าคุณจะให้โอกาสกับเขาไหม และคุณต้องการบอกอะไรกับเขาหรือว่ายังรักเขาอยู่หรือเปล่านะคะ Judgment นะคะ แปดไม้เท้า สองเหรียญแน่นอน คุณยังให้โอกาส แต่คุณก็ให้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะคะ เหมือนกับว่าคุณให้เวลานั้นเป็นตัวตัดสินนะ ว่าเขาจะกลับมาดีจริงไหม จะสามารถเปลี่ยนแปลงตัวเองได้หรือเปล่านะคะ คุณต้องการบอกให้เขามีความชัดเจนนะ ถ้าจะกลับมาหาคุณ เขาคนนั้นจะต้องมีความชัดเจน แล้วก็ต้องสะสางปัญหาให้เสร็จสิ้นนะคะ จะต้องไม่มีปัญหาเข้ามาให้คุณแก้ไข ยังไงคุณก็ยังให้เวลาแล้วก็ให้โอกาสเขา แล้วก็ยังให้อภัยนะคะ และมองภาพไพ่ยังไงก็ยังวนเวียนกันอยู่นะ และแปดไม้เท้า นั่นก็หมายความว่าอาจจะมีความล่าช้าบ้าง แต่ทุกอย่างจะราบรื่นนะคะ ก็ถือว่าค่อนข้างดีอยู่นะคะ แต่นี้มาดูซิว่าสำหรับคนโสดล่ะ คนโสดพ่อไม้แม่ไม้จะเป็นอย่างไรบ้าง จะพบใครเข้ามาในชีวิตไหม ในภาพไพ่มีคนธาตุลม แล้วก็คนธาตุดินนะคะ คนธาตุไฟธาตุน้ำมาเพียบเลยนะคะ หรือไม่ก็คนเก่าๆกลับมาอีกครั้งนะคะ มีความเป็นไปได้ว่าจะมีคนเก่าๆ แล้วก็คนใหม่ๆ ที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณในเวลาเดียวกันนะคะ อาจจะตัดสินใจเลือกไม่ถูกก็เลยก็ว่าได้ แต่นี้มาดูซิว่าคนโสดจะมีอะไรดีๆเข้ามาไหม ได้ไพ่ The Death นะคะ The Empress แปดเหรียญนะคะ เหมือนกับว่าคนเก่าๆจะเข้ามานะ คนที่เคยจบหรือว่าเคยเลิกกันไปอ่ะ เขาจะกลับมาง้อขอคืนดีกับคุณนะคะ จะเป็นคนเก่าๆ แล้วก็บางคนอาจจะพบเจอคนธาตุดินมังกรพฤษภกันนะคะ และความรักความสัมพันธ์ของคุณถือว่าค่อนข้างดูดีมีความสุขนะ มีความอุดมสมบูรณ์นะคะ เหมือนกับว่าเขาคนนั้นที่จะเข้ามาในชีวิตของคุณนั้น มีความจริงใจให้กับคุณนะคะ ก็ถือว่าใช้ได้นะ ยังไงก็เปิดใจเปิดโอกาสได้เลยนะคะ สำหรับคนโสดนะคะ อันนี้เราก็มาดูไพ่สรุปซิ ไพ่สรุปไพ่แนะนำ จะมีอะไรแนะนำไหมสำหรับบางคนที่มีปัญหากันไปนะคะ ดูซิว่าจะมีอะไรดีๆเกิดขึ้นไหมนะคะ สำหรับคนที่มีปัญหากันนะคะ เมจิกเชียนนะคะ ไพ่ฤาษี แล้วก็หนึ่งดาบนะคะ ความรักของคุณนะคะ ไพ่แนะนำ อาจจะมีอุปสรรคปัญหาบ้าง อาจจะยากที่จะแก้ไข แต่สุดท้ายแล้วถ้าใจของคุณสู้ รับรองได้ความรักของคุณ จะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้น มีความสวยงาม มีความสดใส มีชีวิตชีวาเกิดขึ้นนะคะ เพราะว่าจะมีการติดต่อสื่อสารพูดคุย แล้วก็มองว่าความรักความสัมพันธ์ระหว่างคุณและคนรัก มีบุญสัมพันธ์ และก็มีวาสนาต่อกันอย่างแน่นอนนะคะ ถือว่าเป็นไพ่สรุปที่ดี ส่วนคำแนะนำก็คือ ถ้าคุณมีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งขัดแย้งกันไป เกี่ยวกับคำพูดการเจรจาหรือว่าติดต่อสื่อสารอะไร ค่อยพยายามพูดคุยกันนะคะ หรือไม่ก็ยอมยอมกันบ้างเป็นการดีที่สุดนะคะ เอาใจเขามาใส่ใจเรา ยังไงก็แม่หมอก็ดีใจด้วยนะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ